ที่จะต้องทำแล้วอยากจะบอกตรงนี้อย่าหาว่านอกประเด็นนอกเรื่อง ท่านเริ่มต้นเขียนนโยบายไว้บอกจะทำรางรถไฟให้เป็นรางคู่ดีครับ อยู่ตรงเนี้ยภาวนาให้อยู่สี่ปีทำคันดินขึ้นมาสิครับอยู่สี่ปีเนี่ยเอาอย่างเดียวแค่คันดินนี่แหละครับ รถไฟจะมีขอบเขตสี่สิบเมตรนะเขาใช้อยู่แปดเมตรเท่านั้นเองขึ้นอีกแปดเมตรข้างๆเลยครับเอาคันดินก่อนเลย สถานีไม่ต้องสร้างเพิ่มก็ใช้สถานีเก่าแต่ขอแนะนำด้วยความปรารถนาดี ลองตรงเด่นชัยก่อนก็ได้ครับสร้างใหม่เลยก็ได้แต่ทำเผื่อสองข้างเลยนะ ต้องเป็นรางประเภทเมตรสี่สิบที่เขาเรียกว่า wide track หรือว่า standard track ต้องใส่อันนี้ครับมันจะได้ไปเชื่อมกับเมืองจีนเขาได้ ส่งขึ้นไปนี้ต้องให้ได้ประโยชน์ครับ ถ้าคุนหมิงกับเต็งลายเชื่อมกันได้ลงมาถึงเด่นชัยได้ อย่างนี้นะครับทำไอ้คันดินลงมาจากเด่นชัยลงมาข้างล่างกรุงเทพขนานกับทางสายเหนือลงมา วางรางได้เลยทำไมผมแนะนำตรงนี้ครับ ต้องเป็นคนรู้เรื่องรถไฟและชอบรถไฟและต้องรู้เรื่องรถไฟหน่อยว่าเป็นยานพาหนะที่ราคาถูกที่สุด สหประชาชาติสั่งเลยนะครับแบงค์ทั่วโลกใครกู้ไปเรื่องรถไฟต้องให้ทันทีดอกเบี้ยต่ำระยะยาวสามสิบปีคืน แต่ท่านประธานทราบไหมครับผมไปยุโรปผมไปได้แลเห็นที่ฝรั่งเมืองฝรั่งอังกฤษฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์ เยอรมันสี่ประเทศเนี่ยรถไฟเหมือนกันรางเท่ากันเขากำลังทำอะไรฮะทำรถไฟจรวดรถไฟ bullet train แล้วมันกำลังไปอย่างนี้กันหมดแล้วรถไฟที่มันใช้อยู่ดีมาก เอาไปจอดทิ้งกันเป็นแถวเวลานี้ ถ้าเราทำรางเสร็จภายในห้าปีนะครับซื้อที่เขาเรียกว่า rolling stock เนี่ยนะพวกรถโบกี้ทั้งหมดเอาไปตกแต่งหนึ่งเดือนได้ใช้ของครับวางบนรางใช้ได้เลยทั้งรถจักรทั้งตัวรถ เราเราเป็นประเทศที่ต้องใช้ของไปอย่างนี้อยู่ได้อีกสิบห้าปีถึงยี่สิบปีสบายแฮเลยจ้ะครับปรับเปลี่ยนรางหมดได้ภายในสิบปีเนี่ยนะครับรถไฟไทยจะเป็นรางคู่ทั่วประเทศนี่สนับสนุนนโยบายรัฐบาลนะครับเขียนขึ้นต้นมาหน่อยเดียวแต่กลัวจะไปทำไอ้รางหนึ่งเมตรอีกแล้วก็จะเสียของนี่แนะนำด้วยความปรารถนาดีนะครับท่านรัฐมนตรีคมนาคมคนใหม่